แล้วก็พ่อแม่พี่น้อง
ยังความร่มเย็นเป็นสุข
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมาธัมโมธัมมังวิสุงรักนัตถายะติสระ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ในสุภวาระดิถีอันเป็นปีมหา
ทานาเวระมณี
ระมณีสิกขาปะทังสมาธิ
ทุติยัมปิพุทธังสร
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติ ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา
อามะปันเต
ปานาติ
ปันเต วิสุงวิสุงรักนัตถา
สุขติยันติ สีเลนะภุ
ปรมาตปามังเมตตาปารมีอุปปารมี